ได้บาทแล้วพี่น้อง บาดนี้ได้บาทแล้ว สุด อุ้ย เอ้า บาทที่สอง สุด โอ้ ด่างแรกของอ้าย เอเล่ เอเล่ อุ้ย เอเล่ เอเล่ อุ้ย สุดยอด สดๆ เลยครับผม ปิ้งสดๆ อีกบาดนี้ บรรยากาศริมโขง กินสดๆ เลย พู้น ปลาแห้งเพิ่นก็มีขาย เพิ่นเฮ็ดขายพร้อม เบิ่งติพู้น ลาวเฮ็ดขายพร้อมพู้น อุ้ย
มนุษย์ธรรมเขาเมือแล้ว มนุษย์ธรรม
รอบกลางคืนบาดนี้ เพิ่นปั่นปลารอบกลางคืนกันครับผม โอ้ย พู้น อลังการตาหลาย
ครับ
สุด
เอา
เอา ผู้ที่สาม เจ้า เอา ผู้ที่สี่บาดนี้ สุด โอ้ย รอบนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับบาดนี้
มันเอาอยู่ฝั่งนี่ละ
ติโท สามด่างเพิ่นบาดนี้ สุดสายก่อนแล้ววะ
สันเฮาเองหาว่า
อุ้ย ของบ่อ้ายบาดนี้เจ้า
คือใส่ มันหนัก อันนี้คือดอกมันห้ามยาก
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เอเล่ อุ้ย อาติโท พู้น อาติโท ด่างแรกมาแล้วพี่น้อง อุ้ย
สองของจอมขาด
เอเล่ เอ้า ด่างสองก็เต็มอีกแล้ว อุ้ย เอเล่ เอ้า ด่างสาม เอเล่อีก อุ้ย เบิดสามบาดนี้ เออ ติโท อุ้ย เอเล่ บาทแรก เซียนแหของแท้เลยเพิ่น ทำสถิติได้ตอนนี้ อุ้ย มีแต่ไซส์เดียวกันเลยบาดนี้ ถืกเบิดทุกด่าง สามด่าง ทางนั้นก็ต่อคิวอยู่ครับบาดทางนั้น อู้ มีเทคนิคเนาะพี่น้อง คันตึกอยู่นี่ต้องท่าบาดน้ำเพิ่นว่า นั่งซ้อมบาดน้ำก่อน
ซ้อมน้ำแหละ น้ำ
โอ้ย เอเล่เลยบาดนี้ อาติโท โพดโพดพี่น้อง โอ้ ทางนั้นก็เต็มเลยครับทางนั้น เอเล่เลย อุ้ย สิเมือก่อนเจ้าของเลยนี่ เจ้าของเพิ่นยังปลดปลาอยู่ทางนั้น สิเมือก่อนแหละ ปลดละครับ ปลดละครับ สิเมือก่อนแล้วว่าซั่น
ดังเด้อ มันสิดัง
ปลดละครับ สิเมือก่อนแล้วว่าซั่น โอ้
นั่นเห็นบ่ ใส่บอลครับ
ครับ อยู่ยางจะไป
คนก็บ่โดนคนมาครับ หมู่เก่าก็หมู่มาบ่
บรรยากาศพี่น้องสุดยอดเลยครับผม บรรยากาศ ตอนนี้เพิ่นนั่งซ้อมบาดน้ำว่าซั่น ได้บาดจั่งสิเฮ็ด นั่งจอบ เฮ้อ มาแฮงแล้วอ้ายบาดนี้
น้ำแฮงบ่ได้หว่าน
น้ำแฮงหว่านบ่ได้บ่ โอ้ โอ้ บรรยากาศฝั่งทางพุ้นก็สุดยอดหลายพี่น้อง ครึกครื้นขนาด ได้บาดแล้วพี่น้อง บาดนี้ได้บาดแล้ว สุด อุ้ย เอ้า บาทที่สอง สุด อุ้ย บาทสามบาทนี่ อุ้ย ของแท้บาดนี้
โอ้โห
สาย
โอ้ ดังแรกของอ้าย
โอ้ นี่ต้องเอาไปแต่ไกลๆ พุ่นเลย ไปเลยเสือกหาว่าเท่านั้น
โอ้ย ของเจ้าคือเห็นจอมก่อนหมู่เลย
ว่าจุงไว้ให้
โอ้ โอ้ย
หว่านน้ำเขา
เฮ้ย มาแล้วอ้าย มาแล้ว มาแล้ว อู้ มาแล้ว มาแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
หว่านน้ำ
เฮ้ย ดังแรกมาแล้วพี่น้อง
เอาบักผางมาแล้ว
เอเล่ เอเล่ อุ้ย เอเล่ เอเล่ อุ้ย สุดยอด ดังแรกเอเล่พี่น้อง ดังสองดิ ดังสองก็มีอีก เอ้า
ย่านเขาบ่มีหมู่
โอ้ บรรยากาศแดดเริ่มเบิดละบาดนี้ โอ้ เอ้า ถืกอยู่ ถืกอยู่ โอ้ สู้ดังแรกบ่ได้ ดังแรกสุดยอดเลย โอ้ย ดังแรกมาโพดแต่พี่น้อง ได้บาดน้ำแล้วว่ะ อุ้ย แบบคักเลย
เล็กว่า โอ้ย มีหยังพวกนั้นเพื่อนไปเจ๊เนี่ย
โอ้ สุดยอด สุดยอด ทยอยเมือนี่ก็มีครับผม เพิ่นตากแห้งไว้ก็มี
โอ้ เซียนอีหลีตัวนี้
โอ้ย
นี่ ตัวเจ้าถามแล้วไปย่างไม่ได้ นี่ นี่
นี่ปลาเสียบได้เพียดน่ะ นี่ นี่ปลานี่ ย่างหามาขี้ออกเพิ่นว่า
ตัวเราว่าอยากกินย่าง
โอ้ย
มันมีตัวน้อยมัน
สุดยอดเลย เต็มเอเล่พี่น้อง ติโทเรามีหอดปลาแห้ง เฮ็ดหอดปลาแห้งขายบาด สดๆ เลย อยู่ริมโขง
ได้จักไร่เลย หลายเด้อบ่
สุด เอเล่ มาแล้ว บาทสอง สุด เอา มาลุ้นกันครับบาดนี้ ของกันละบาด เอ้า อู้ เพิ่นต่อ พูดแล้วต่อไปอีกบาด โอ้ บาดนี้เราคือเอายาวแท้บาดนี้ ใหญ่เหลือมาแต่จอมได้ เอ้า รอบชิงชนะเลิศบาดนี้ เอ้า มาลุ้นกันบาด เอ้า เจ้า เอ้า เอ้า 3-2 ลองกันเลยเด้อบาดนี้เด้อ เอ้า
เรียบร้อย ดังปุด
<laughs> ข้อยว่าแล้วจะต่อไปไกลโพด เรียบร้อยว่าซั่น ดังปุดโลดว่าซั่น
ดังปุดโลดติ
เอ้า ดังนี่มาก่อน เอ้า ถืกอยู่แล้ว ดังแรกเพิ่นนี่ต่อไปยาวโพด ดังปุดโลดว่าซั่น แสดงว่าของ เผาโยด บาทที่ 2 ยังถืก บาทแรกเจ้านี่เขาว่าบ่อยู่นะนี่ เอ้า มาลุ้นกันครับบาดนี้ เอ้า เอ้า มาแล้ว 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 เอ้า มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย เอ้า โอ้ย เอเล่ เอ้า แฮงเสือกยาวแฮงถืก แฮงยาวแฮงถืกบาดนี้ โอ้ย พุ้น โอ้ย สุดยอด อู้ ได้ฮอดปลา หมูทอดปลานั่นตัวนี้ ปลาเขียวไก่ อ๋อ ติโท สุดยอดเลยครับผม โอ้ย นี่เพิ่นเฮ็ดแห้งไว้สดๆ เลยครับผม ปิ้งสดๆ อีกบาดนี้ บรรยากาศริมโขง กินสดๆ เลย พู้น ปลาแห้งเพิ่นก็มีขาย เพิ่นเฮ็ดขายพร้อม เบิ่งติพู้น ลาวเฮ็ดขายพร้อมพู้น อุ้ย นี่คือเฮ็ดขายริมโขงสดๆ เลยครับผมนี่ ปลาแห้งก็มี ปลาสดก็มี ไผอยากได้ปลาแห้งเด้อ ปลาแห้งก็มีพี่น้อง สั่งได้ ปลาแห้ง ปลาย้อน ปลาบักม่าง มีครบทุกปลาครับ ไผอยากได้ สนใจ สั่งได้ ปาดติโท
มนุษย์ธรรมเขาเมือแล้ว มนุษย์ธรรม
รอบกลางคืนบาดนี้ เพิ่นปั่นปลารอบกลางคืนกันครับผม โอ้ย พุ้น
ใส่โลด
อลังการตาหลาย
กำใส่ กำใส่โลด
โอ้
ถ่ายฮอดตอนค่ำมื้อนี้
เพิ่นเอาเฮ็ดบ่พากันเฮ็ดเนาะมึงเนาะ
อุ้ย
เจ้าผู้ใหญ่เนาะ
ก็ยามเฮ็ดแล้วบอกกูโลด เอาแม่อ้ายโลด
ปลาหำแม่ คันสิบ่เอิ้นเด็กน้อยโลด
มีแต่ปลาไซส์ใหญ่ ปลากำลังขึ้นครับ
โอ้ สอดอกนะ สิปั้นให้เองสอดออก
โอ้ย
สิแบ่งให้เองเหรอ สะปัดสอดออก โอ้ เจ้าดิ
เขาจะว่าเด็กน้อยเนาะ
โอ้ย สอดออกเรียบร้อย
แบบอลังการ มื้อนี้อยู่กันฮอดรอบดึกเลยมื้อนี้ เพิ่นนอนนี่ฮอดแจ้งบ่ได้หน่อยเนาะ โอ้ย สุดยอดเลยครับผม
ต้องเอาปลามา ต้องเอาปลามาส่งซะก่อน
โอ้
ปลาเราบ่ สิมาเอาเขาบ่เยอะดิ
โอ้
ปลาเคิงจะได้ละเนาะ
เออ สิมาเอาเขาบ่เยอะดิ
อันนั้นน่ะเบิดเท่ากัน
ปลาเรานอนไว้นี่ผู้เดียวบ่ได้เด้อนี่
บ่ได้แล้ว เจ้าก็อยู่นอนนำกันตัว
เอ้า เฮา
หาฮอดกลางคืนบาดนี้ เรียบร้อย โอ้ เพิ่นปั่นกันแล้วพี่น้อง นี่เพิ่นตึกแหรอบดึกเด้อครับ เพิ่นตึกแหรอบค่ำ โอ้ สุดยอดเลยครับผม
ขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย
เออ ติโท ขนาดนี้บ่หมานเด้เพิ่นว่า
เอาเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ปลามีตัวใหญ่เด้อครับเด้อ ใครมักตัวใดเอาเลยเด้อครับเด้อ ผมจะตัวน้อย ตัวใดตัวน้อยก็ ตัวน้อยมาก่อนครับ น้อยหนึ่งครับ
โอ้ย สุดยอดเลย
เดี๋ยวผมนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ได้แล้วลูกพี่